ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ A55 นะครับ ในส่วนของการปลดล็อกเครื่องที่เป็นบิวสูงนะครับ U6 นะครับ จะต้องติดตั้งแอป TSM นะครับ เข้าไปปิดเข้าไปบัง เข้าไปปิดเข้าไปบังไม่ให้เขาตามเครื่องท่านเจอนะครับ เวลาเปิดเครื่องมามันจะรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว มันก็จะหายไปเองนะครับ แค่นั้นเอง ไม่มีผลต่อความเร็วเครื่อง และก็ไม่มีผลต่อใดๆนะสิ่งใดๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้าไม่ติดตั้งตัวนี้ธนาคารจะไม่ได้นะครับ ในส่วนของการปลดล็อกเครื่องติดรายเดือน ซึ่งเครื่องมาจะเป็นบิวสูงนะครับ เนี่ยจะเป็น U6 นะครับ U6 ตามที่ ผมทำมานะครับ ต้องทำแบบนี้ถึงจะจบนะครับ ในส่วนของการปลดล็อกเครื่อง A55 บิวสูงนะครับ เป็น U6 แต่ถ้า U5 เนี่ยเราก็ราคามันไม่ได้แพงนะครับ U6 เนี่ยมันจะบิวสูง ความปลอดภัยมันสูง ซึ่งต้องเสียเครดิตเข้าไปปลดนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็พอแอป TSM มันก็จะ หายไปนะครับ ทุกอย่างก็ใช้งานได้ปกติ ดูหนังฟังเพลง Wi-Fi อะไรได้ปกตินะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมได้ทำการเทสหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมส่งกลับนะครับ การปลดล็อกเครื่องติดรายเดือนนะครับ ท่านต้องรู้รหัสหน้าจอด้วยนะครับ ก็ถ้าไม่รู้รหัสหน้าจอต้องแกะทำเท่านั้นนะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการปลดล็อก A55 U6 นะครับ ท่านจะต้อง 1 นะครับ รู้รหัสหน้าจอหรือ Gmail 2 ท่านต้องทราบว่าเครื่องเป็นบิวไหนนะครับเนี่ยบิวเนี่ย ถ้าท่านกดไม่เป็น ท่านก็ส่งมาให้เราเช็คนะครับ ถ้าท่านกดเป็นนะครับ ก็หรืออยากรู้วิธีกดมันจะมีใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็จะ มีวิธีกดไว้นะครับ ก็จะได้ตีราคาถูกว่าถ้าตัวเนี้ยเป็น U6 เวอร์ชันสูงใช้เครดิตทำนะครับ แล้วก็ ใช้ TSM App เข้าไปเพื่อใช้ธนาคารนะครับ แล้วก็ปิดบังเครื่องไม่ให้เขาตามเครื่องท่านเจอนะครับ แต่ถ้าเป็น U5 เนี่ยมันก็จะไม่ต้องทำขั้นตอนนั้นนะครับ ไม่ต้องทำ TSM นะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับ ตัวนี้ก็ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ เหมือนเครื่องเวอร์ชัน ที่ ตัวชั้นต่ำนะครับ อันนี้เรามาคุยกันส่วนของ A55 U6 นะครับ ก็หลังทำเสร็จนะครับ จะรีเซ็ตเครื่องไม่ได้นะครับ จะรีเซ็ตเครื่องไม่ได้ทำเหมือนกันทั่วโลกและทั่วประเทศไทยนะครับ พวกแอป YouTube TikTok อะไรก็จะอัปเดตได้ปกติเลยนะครับ แต่ในส่วนของ Android เวอร์ชันก็จะแช่แข็งไว้อย่างนี้นะครับ สรุปนะครับรีเซ็ตเครื่องไม่ได้ ปิดการอัปเดต Android แต่พวกแอป YouTube อะไรเงี้ยก็อัปเดตได้ปกตินะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ในส่วนของถ้าเข้าไปโหลด Play Store นะครับ ท่านก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ท่านมีอยู่แล้วท่านก็ใส่ แต่ถ้ามันไม่ให้สมัครเนี่ยท่านก็ไปสมัครกับคอมนะครับ แล้วก็เอามาใส่แค่นั้นเองนะครับ หรือถ้าเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็ถามรหัสอีกนะครับ ท่านก็ ไปตั้งรหัสหน้าจอแล้วก็เอามาใส่แค่นั้นเอง แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยนะครับ ในส่วนของการปลดล็อกเครื่อง A55 U6 ก็จบแล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้ ถ้าจำรหัส หน้าจอได้ไม่ต้องแกะทำแต่ถ้าจำรหัสหน้าจอไม่ได้ต้องแกะทำนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับ A55 U6 ขอบคุณครับ